สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <coughs> ขออภัยครับก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสามแต้มนี้เป็นของลิเวอร์พูลครับ <laughs> นะก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เตรียมรถแห่ได้เลยนะครับก็ วันนี้อากาศหนาวนะหนาวยาวนานหนาวต่อเนื่องอากาศเย็นๆก็รักษาสุขภาพมาด้วยนะครับสำหรับเด็กหงส์ทั้งหลายนะครับเดี๋ยวจะไม่มี แรงไปแห่นะครับ <coughs> อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของเกมนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามรายชื่อผู้เล่น ของทั้งสองทีมหน่อยนะครับ อ่าลิเวอร์พูลครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นอลิสันเบเกอร์ครับขวาเป็นเทนนะครับซ้ายเป็นจิมิกัสนะครับที่ พัก ล็อกโบนะครับส่วน อ่า เซนเตอร์แบ็กครับโกนาเต้กับฟันไดครับ มิดฟิลด์คู่กลางครับกาเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์นะฮะตัวรุกใช้โมซาร่าโซโบแล้วก็หลุยส์ดิอาซหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของดิโก้โชต้านะครับ ส่วน ทาง นิวคาสเซิลทีมเยือนนะครับนิกโป๊ปนะครับเป็น ผู้รักษาประตู แบ็คขวาเป็น ลิฟลาเมนโดนะครับแบ็คซ้ายเป็นลุยส์ฮอลนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กก็ฟาเบียนซากับเบิร์นนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางครับกิมาไลกับตัวนาลี่นะตัวรุกใช้กอร์ดอนเมอร์ฟี่แล้วก็วีล็อกนะครับ ส่วนหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของเจสันวิลสันนะครับ ก็อีซักเจ็บนะครับทางเอ็ดดี้ฮาวก็พักเลยนะครับเพราะว่า ยังมีเกมที่จะต้องเจอกันในเกมนัดชิงคาราบาว ครับในช่วงกลางสัปดาห์นะครับก็ คู่นี้ก็เป็นถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ ลองกันก่อนลองเชิงก่อนสามแต้มนี้เป็นของลิเวอร์พูลครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยขยับเข้าไป ใกล้ที่จะ เข้าถึงเส้นชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งก็ก้าอีกก้าวหนึ่งนะครับที่ กำลังจะ ได้มีโอกาสสัมผัสแชมป์นะครับในเกมแรกของทางไม่ใช่เกมแรกสิเกมฤดูกาลแรกของอาร์เนอร์สล็อต นะครับเมื่อคืนนะครับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยโดนแบนนะครับโดนแบนได้ขึ้นไปอยู่บนอัฒจันทร์นู่นนะครับ ก็เป็นเกมแรกนะครับเกมที่สองก็จะเป็นเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตัน นะเซาท์แฮมป์ตัน นะครับที่จะเล่นกันนู่นเลยครับผู้ช่วง ช่วงต้นต้นมีนานะครับก็เดี๋ยว เกมนี้นะครับกลางสัปดาห์แล้วก็ สุดสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นเกมของ เอฟ เอ ครับลิเวอร์พูลตกรอบแล้วไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่า ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไม่จำเป็นต้องดูบอลทุกสัปดาห์ก็ได้นะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องดูนะครับก็ดูสัปดาห์เว้นสัปดาห์ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับก็คือถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นเป็น เป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรนะ อ่าเป็นที่ ที่เราอยากได้มากกว่า เอฟ เอ ครับนะครับฟุตบอล ถ้วยเนี่ย ถ้ายกเว้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วเนี่ย อันอื่นนะขอไว้ทีหลังเลยนะครับเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลก็ ก็ต้องบอกว่าเล่นได้ตามเกมนะเล่นได้ตามมาตรฐานของเขานะครับก็ ถึงแม้ว่า นิวคาสเซิลเนี่ยจะ ลงไปรับค่อนข้างลึกนะตั้งรับในแดนสอง ก็ ไม่มีปัญหาลิเวอร์พูลเนี่ย <coughs> ได้ขึ้นได้ประตูขึ้นนำเนี่ยในนาทีที่ สิบเอ็ดนะครับในนาทีที่สิบเอ็ด นะสิบหรือสิบเอ็ดประมาณนี้แหละนะ อ่าสิบเอ็ดนะทางเครดิตของ พรีเมียร์ลีกให้นาทีสิบเอ็ด อ่า จังหวะนั้นก็คือหลุยส์ ดิอาซเนี่ยหลุดไปทางด้านซ้ายครับ ก่อนจะตบเข้ากลางมาให้กับ อ่าโซโบโซโบก็ ปาดด้วยซ้ายเข้าประตูไปนะครับลอดวางขาผู้เล่นสอง สองเซนเตอร์แบ็กนะครับ ทั้งแดนเบิร์นกับไอ้นี่นะ เข้าไปนิกโป๊ปเนี่ยตัวสูงสูงสูงยาวก็เลยล้มไม่ทันนะเพราะว่า บอลมันไม่ได้หนีตัวมากหรอกแต่ว่าล้มไม่ทันนะบอลมันมัน ลอดขามาสองคนเลยนะครับก็เป็นประตูขึ้นนำให้ลิเวอร์พูลนะครับจากโซโบสไลในนาทีที่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีโอกาสนะครับแต่ไม่มีโอกาสที่จะจบเลยนะมีโอกาสป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนก็คือ เล่นเกมนี้ก็ต้องบอกว่า อาร์เนอร์สล็อตเนี่ย เริ่มเคี่ยวนะเคี่ยวนะตั้งแต่เกมที่เห็นกับแมนซิตี้แล้วนะเริ่มเคี่ยวเพราะว่า บอลตอนนี้เราเริ่มนำห่าง นะเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเป็นลีกอื่นเนี่ยนำเจ็ดแต้มแปดแต้มเนี่ยสบายๆแต่ไม่ใช่กับพรีเมียร์ลีกนะพรีเมียร์ลีกเนี่ย ยังที่จะต้องรอนะ อาร์เนอร์สล็อตเล่นเกมนี้ด้วย ความรัดกุมนะจบ สี่ห้านาทีแรกเนี่ยก็ยัง ยังนำอยู่เพียงแค่ลูกเดียวนะครับโอกาสก็ไม่ได้มีเยอะมากมายนักนะครับก็เคี่ยวขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยในนาทีที่ หกสิบสาม นะ รูปแบบการเล่นวิธีการเล่นของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยในช่วง ครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยเหมือนกันเลยแทบจะไม่ต่างกันนะครับก็ได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ จากจังหวะที่แม็กอลิสเตอร์เนี่ยตัดบอลในตรงกลางฮะแล้วก็เลี้ยง นะเลี้ยง ขึ้นมานะแล้วก็ฝากบอลมาที่โมซาร่าโซล่าเออไม่ใช่โซล่าซาร่านะครับซาร่าก็ยึกยักยึกยักอยู่นะครับ ก่อนที่จะดีด เข้ามาให้กับ แม็กอลิสเตอร์ยิง คือเห็นจังหวะนั้นน่ะ เห็นจังหวะยิงนะเห็นจังหวะง้างนะอ่าเข้าแน่นะจังหวะมันหนึ่งคือมันไม่ไกล สอง สมองล้วนๆนะดาวินดูไว้ ไม่จำเป็นต้องยิงเต็มแรงนะครับ ดูไว้ไม่ต้องยิงเต็มไม่ต้องยิงไม่จำเป็นต้องยิงเต็มแรงนะครับไม่ต้องยิงแบบโอ้โหใส่แบบ เอาตายเลยนะครับก็คือยิงเล่นสมองเล่นทางใช้สมองในการยิงนะครับ บอลเนี่ย พอบอลออกจากเท้าแม็กก้าเนี่ยคือชูมือได้เลย <coughs> นะก็เป็นอีกหนึ่งแอสซิสต์ของโมซาร่านะครับ อ่าแม็กอลิสเตอร์ก็ ใส่สกอร์ให้ลิเวอร์พูลออกนำหลังจากนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลก็พอมีโอกาสบ้างนะครับ <coughs> ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนิวคาสเซิลเนี่ย ไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบเลยนะ จังหวะเดียวที่เห็นก็คือจังหวะที่วิลสันเนี่ยหลุดเข้าไป แล้วก็ไปยกบอลผ่านอลิสันเบเกอร์แต่จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะล้ำหน้าก่อนหน้านั้นนะฮะก็เป็นจังหวะที่ เดียวที่นิวคาสเซิลมีมีเสียวนะ ก็ นิวคาสเซิลมีโอกาสสามครั้งเองลิเวอร์พูลมีสิบสองครั้งในเกมทั้งเกมนะจบเกมเนี้ยลิเวอร์พูลก็ เอาชนะไปหลังจากที่พวกเขาก็ทยอยทยอยพักผู้เล่นหลักๆนะ พักผู้เล่นหลักๆนะ ส่งดาวินมาแทนหลุยส์ดีอาร์ตส่งเคอร์ติสโจนมาแทน แม็กอลิสเตอร์นะนาทีที่แปดสิบกว่าแล้วนะก็เริ่มพักตัวผู้เล่น อ่า จาเรคอนซ่าเนี่ยก็ลงมาแทนเทนรวมถึงกาเฟนแบกครับก็ถูกถอดใส่วัตลุมานะครับก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่หงไม่ได้บอบช้ำมากมายนักนะครับจบเกมเกมนี้ นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ นะก็เก็บเพิ่มไปอีก นะครับ สามแต้มก็เป็นหกสิบเจ็ดแต้มนะครับส่วนคู่อื่นๆเมื่อคืนนี้นะครับก็จะมีแมนยูครับก็ เอาชนะอิปสวิชไป สามสอง นะโดนไล่ออกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือดอกูนะครับ ก็ โดนไล่ออกไปก็เบียดเอาชนะอิปสวิช สามสอง อาร์เซนอลเนี่ยบุกไปเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ศูนย์ เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับทำให้ช่องว่างเนี่ยมันห่างกันออกไปอีกนะครับ วูฟชนะฟูแล่ม นะ สองศูนย์ อ่าอ่า วูฟเนี่ยแพ้ฟูแล่ม สองหนึ่ง นะครับเชลซีชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองศูนย์ แล้วก็แมนซิตี้ฮะ บุกไปเอาชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ นะเบรนท์ฟอร์ดกับเอเวอร์ตันก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะก็เป็นโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ เริ่มเห็นเค้าลาง นะครับเริ่มเห็นเค้าลางแล้วนะครับสำหรับ แชมป์ในปีนี้นะครับลิเวอร์พูลเดินเข้าไปสู่ แชมเปี้ยน ก้าวเข้าไปสู่แชมป์อีกหนึ่ง ครั้งนะครับอีกอีกหนึ่งก้าว นะครับเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลสะดุดเนี่ยทำให้ช่องว่างเนี่ยมันเป็น สิบสาม แต้ม นะสิบสาม แต้ม ลิเวอร์พูลเหลืออีก สิบ เกม สามสิบ สามสิบ คะแนน สิบ เกมนะ สามสิบ คะแนน ก็ดูว่าลิเวอร์พูลจะเก็บ ไปกี่แต้มนะครับก็ นะเมื่อคืนโมซาลาห์ก็แอสซิสต์ได้อีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับก็เป็น ความยอดเยี่ยมของโมซาลาห์ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้าย ของโมซาลาห์นะครับก็ไป นอนก่อนนะครับตีห้าแล้วนะ นะตีห้ากว่าแล้วนะครับไปสวัสดีครับ